ถ้าไม่มีใครเปิดก่อน ฉันจะเปิดก่อนแล้วนะไปกาสกาย เอานี่ไปกิน เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอเนี่ย แม้ของแถมเยอะซะด้วยแฮะ
สเตฟานี่หลบไป
อ้าว ไม่นะหมวกฉันฉันอุตส่าห์ซื้อมาโดนไหม้หมดเลย
เฮ้ยบ้าอะไรวะเนี่ย
ไม่จริงนะ
เพราะแกคนเดียวเลยทำให้หมวกฉันไหม้ ฉันน่ะเสียดายหมวกมากกว่าเสียดายชีวิตของแกอีกนะ หมวกฉันจะซื้อมาได้ต้องใช้พลาสติกกี่อันฮะ
นี่เธอเราไม่ใช่เวลามาด่าคนอื่นนะ หัดดูสถานการณ์ด้วยสิ
มันหาซื้อยากมารู้ไหม
เฮ้ยระวัง อันนี้ล่ะอย่า เฮ้ยจบแล้วสินะ จะได้กลับบ้านสักที
เฮ้ย นี่ สำเร็จไหม
ก็เรียบร้อยดี ป่ะถ้างั้นเรารีบกลับกัน เออนี่มัน
ในที่สุดฉันก็รอดแล้ว ฉันจะได้หลุดพ้นจากที่นี่ แล้วทำตามที่ฉันต้องการได้สักที ทางนี้ <laughs> ในที่สุดฉันก็รอดแล้ว
นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย บนหน้าจอก็มีอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ด้วยสิ
เอ๊ะ ทำไม รู้สึก เออ
นี่เป็นอะไรหรือเปล่านะ
โอ๊ย โอ๊ย
เออ
หัวฉัน
เกิดอะไรขึ้น
อะอะไรกันเนี่ยโอ้
อาการเป็นยังไงบ้างเนี่ย นายไหวหรือเปล่าเนี่ย
ทำไม
อ้อ
ถึงมี
เออ
ข้อมูลเข้ามาในหัว
อะไรกัน เออ
นี่มันอะไรกัน
อ่า นี่มัน
ดันเจียน
บ้าอะไรกันเนี่ย
เรือยอชต์โรงเรียน
อ่า เหมือนหัวจะระเบิดออกมาเลย
นี่มันอะไรเนี่ย เออ
อ่าอ่า
บ้าจริง และตอนนี้พวกเราก็สามารถหลบหนีออกจาก The Show Project ได้สำเร็จ เหล่า เหล่านักแสดงทุกคนนั้นปลอดภัยดี ทุกคนต่างมีความสุขที่จะได้ใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริง และทุกอย่างก็จบบริบูรณ์ ถึงแม้ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ จะเป็นเพียงแค่การแสดงละคร
ของพวกเราเท่านั้น เพื่อเพิ่มความ entertain และความเร้าใจให้กับรายการของเรา แน่นอนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น มันถูกจัดฉากให้ทุกคนเชื่อเออแบบนั้น และขอขอบคุณที่รับชม ไว้พบกันใหม่เมื่อถึงเวลา